อ้าวชื่ออะไรจ๊ะ
ขออนุญาตทุกๆคนครับนั่งสูงกว่าหน่อย
เอาสาธุ
ปัญญาถนอมรอดครับ
ชื่อปัญญา
ปัญญาปัญญาถนอมรอด
ปัญหาชีวิตคืออะไร คุณลุงปัญญา
อยากจะสื่อกรรมว่ามีกรรมอะไรบ้าง
ตอนเนี้ยปัญหาที่ที่มีอยู่เนี่ย
ร่างกายไม่ ขาไม่มีแรง
ขาไม่มีแรงอันที่หนึ่ง
ครับ
แล้วตามเนื้อตามตัวอย่างอื่นมีอะไรไหม
ก็ปุ๊บ มีป่วยมาทำงานไม่ไหวอ่ะ
ปวดทั่วตัวเลย
อ่า
ปวดทั่วตัวปวดมานานยัง
ขามันอ่อนแรง ประมาณสามปี
สามปีมานี้เริ่มมีอาการปวดไปทั่วตัว
ครับผม
อ้าว แล้ว แล้วอย่างอื่นมีปัญหาไหมการงานการเงิน
ไม่ได้ทำงานแล้วทำไม่ไหว
ไม่ทำงานแล้วไม่ได้เดือดร้อนมากมาย ท่านเทวดา
ทำไม่ไหว
ไปสักน้ำมันมาด้วย ชนิดช้างตกมันเออคำถามก็คือว่ายังมีอิทธิพลอะไรอยู่หรือเปล่า สักน้ำมันช้างตกมัน
สักยันต์ใช่ไหมท่าน
และ ใช่แล้ว
ยังมีผลนั่นแหละนะ เมื่อแก่ตัวมา นี่แหละนะส่งผลแล้วท่านเอ๋ย
เพราะน้ำหนักไปลงตัวตรงขาลงแขนหมดเลยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
สักน้ำมันมาสักช้างด้วย ช้างตัวใหญ่ และเด็กที่แท้งหนึ่งคน กุมารมี แต่นับจำนวนไม่ได้ก็แสดงว่ามีเยอะใช่ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
ครับผม
ถึงสิบถึงโหลหนึ่งไหม
คงไม่ถึงหรอก
ไม่น่าถึง
แต่แต่ที่ที่มีคนรู้จำจำได้คือหล่นไม่ได้ไม่ได้ทำแท้ง หล่นเอง
อันนี้คือแท้งเองใช่ไหมตามธรรมชาติ
อาแท้งเอง
อ่า นี่ธรรมชาติแท้ง
ลืมบอก
ไม่ได้ไปทำเด็กเลย
ไม่ได้ทำ
แต่ว่ากุมารเนี่ยจำไม่ได้น่าจะไม่เกินห้าหรือเปล่า
ก็จำไม่ได้แล้วไม่รู้
จำไม่ได้เลยท่านเทวดาอายุมากแล้วการเวลาผ่านไปนานแล้วจำไม่ได้แต่รู้ว่าตอนนี้ปัญหาคือสุขภาพ
เพราะ มันลืมไปแล้ว ครับ
ไม่ดีปวดทั้งตัว และสักน้ำมันช้างมาหนึ่งที่จะแก้ไขอย่างไรบ้าง เด็กทั้งหมดมีกี่คนกันแน่
เด็กหนึ่งคนน่ะท่านเอ๋ย แต่กุมารเลยนั่นแหละหนะ เห็นเป็นห้านั่นแหละครับ
หนึ่งเด็กห้ากุมารอ้าวแล้วช้าง น้ำมันช้างจะแก้ไขอย่างไรบ้าง
ท่านเอ๋ยบอกเขาเลยนั่นแหละหนะ ถ้าสักยันต์นั่นแหละครับเขานั่นหนาศีลห้าต้องครบแล ต้องสวดมนต์ไปจนตายแหละท่านเอ๋ย ภาวนาให้มากเลยนั่นแหละหนา
อ้าวเข้าใจไหม
เข้าใจทำดูอยู่ทุกวัน
ก็สวดทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาศีลห้าได้อยู่แล้ว
อ่า นะครับ
ไม่มีปัญหา คราวนี้จะจัดให้เด็กกับกุมารไปเกิดใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือว่าไปไหนเพราะ
ก็นี่ไง
ก็ยังอยู่ไง
ยังอยู่ยังอยู่ทั้งห้าทั้งหกคนเลยแหละ
ห้ากุมารหนึ่งเด็กเลย
อ่า
เกาะแกะเกาะเกี่ยวอยู่ จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
ก็ หายไป
ให้ไปเกิดเลยต้องทำไงบ้างท่านเทวดา
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนา
สิบห้า
กุมารอีกห้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ห้าสิบวันนั่นแหละท่านเอ๋ย
หกสิบห้าวันรวมหมดใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เป็นยังไงคุณปัญญา
มันก็ต้องทำตามแต่ว่าตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนเพราะมาตั้งแต่วันศุกร์มาวันศุกร์มา
ว่าไงนะ
จะขอกลับบ้านก่อนไป
ครั้ง
ได้ไม่มีปัญหาแต่ทำได้เลยใช่ไหม
เคลียร์แล้วก็กลับมาทำ
นะครับ
ทำได้ใช่ไหมหกสิบวันควรได้ใช่ไหมครับ
หกสิบห้าวัน
วันศุกร์จะมาจัดการให้กับดวงวิญญาณเด็กและกุมาร คราวนี้เด็กและกุมารชื่ออะไรบ้าง
เด็กชายหรือหญิงกันเล่าแล
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
ค่ะหลวงตา
หญิง
หนึ่งชาย
เป็นผู้หญิง
ยิง
อ๋อหนึ่งหญิง
ค่ะ
ห้ากุมารชายหรือเปล่า
ผู้ชายค่ะ
ห้าชายหนึ่งหญิงห้าชาย ชื่ออะไรบอกมาเลย
หนูชื่อหนูชื่อเด็กหญิงนิสาแต่กุมารก็เอาหนึ่งถึงห้าไปเลยก็ได้ค่ะ
นิสาและหนึ่งถึงห้า
ใช่ค่ะ
นี่สามหนึ่งสอง
นิสาเป็นหญิง
ค่ะ
หนึ่งถึงห้าเป็นชาย กินอะไรบ้างทั้งหมดเลย
กินทั้งหมดกินได้หมดเลยค่ะหลวงตา
พูดไป
ก็กินได้หมดหลวงตาจะให้พูดเหรอ
อ่าอย่างนั้นก็อะไรก็ได้แล้วแต่ที่จะหาให้เขาไป น้ำหนมเซเว่นตามนี้
ยกเว้นอย่างเดียวคือน้ำพริกไม่กินอะค่ะ
กินอะไรนะ
กินอะไรก็ได้ ยกเว้นน้ำพริกไม่กินครับ
น้ำ
น้ำพริก
น้ำพริกไม่กินไม่เอาเผ็ด เน้นไม่เผ็ดตามนี้
ไข่ไข่ทอดก็ได้นะ
เอา
ไข่ต้มก็ได้ ไข่เจียวก็ได้
เอาไม่เป็นไรอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาจัดเองตามนี้ แล้วเสื้อผ้าเอาอะไร
หนูเอาชุดกระบองสวยๆค่ะ
ผู้หญิงหนึ่งคนเอากระโปรงสวยๆห้าถึงเจ็ดขวบ
ค่ะ
ผู้ชายเอาอะไร
ผู้ชายก็เอาชุดเด็กผู้ชายก็ได้ค่ะหลวงตา
เด็กผู้ชายหนึ่งถึงหนึ่งถึงห้าคนอะห้าคนแล้วก็ห้าถึงเจ็ดขวบ เสื้อเด็กผู้ชายทั้งหลายตามนี้อ้าวปล่อยสัตว์อะไรบ้างทั้งหมดเลย
ไปค่ะไปหอยขมสักสามโลกบสามตัวปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวก็พอแล้วค่ะ
หมอสิบหลายสิบ ขม
สาม
สาม
กบสาม
กบสามสังฆทานกี่ชุด
สังฆทานเหรอคะสามชุดก็ได้
อ่าสังฆทานสามชุดจัดได้ไหม
ได้ครับ
จัดได้เลย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวก็กลับบ้านไปก่อนแล้วเพราะว่าต้อง
วันไหนพ่อจะมาอีกวันไหน จะมาบวชวันไหน
ก็มันมีที่จะต้องไปทำก็มีวันที่หนึ่งวันที่ห้าวันที่สิบเจ็ดที่ต้องไปหาหมอหมอนัด
อ๋อ ก็หลังวันที่สิบห้าไปแล้ว
เอ้ยสิบเจ็ด
หลังที่สิบเจ็ดไปแล้ว
อ่า
เดือนหน้านะ
อ้าว
อ่า
หลังจากหาหมอเสร็จแล้วมาเริ่มเกิดเจอหน้ากันตามนี้
ได้ไหมคะ
รอดไหมเหรอ
ค่ะ
ก็ต้องลุ้นไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดอะไรในทางที่ให้เราเสียกำลังใจ
ฮ่า
เขาก็ตั้งใจมาแล้วไง เขาก็ต้องทำให้มันผ่าน อย่าไปเศร้าหมองในจิตใจตามนี้
เฮ้ย
ไม่ต้องถอนหายใจเชียร์
มีธุระอยู่ที่จะต้องทำแต่ว่ารับปากทางโน้นเขาไว้แล้ว
ยัง
จะต้องไปส่งเขา
ใช่เขาเสียผู้ใหญ่ไม่ได้ เขารับปากแล้ว
แล้วก็ต้องมาทางนี้
เพิ่งจะไม่ได้ อย่า อย่าท้อแท้หนักใจตามนี้บ๊ายบาย เชียร์เชียร์กัน
ฮ่า
<laughs> อย่าถอนหายใจ ต้องมั่นใจเด็กเข้ามาแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ไปทำเธอด้วย เธอก็แท้งเอง
ไอ้ที่มันถอนหายใจก็คือมันแท้งเองเนี่ยแหละค่ะ
นั่นแหละอ่างั้นก็เชียร์เชียร์ไปก่อน อย่าให้เขาเจ็บให้เขาปวด อย่าให้เขาทรมาน ให้มีเรี่ยวมีแรงหน่อยตามนี้
ค่ะ
บายบายไปได้
ค่ะหลวงตา
โชคดี
แล้วค่ะ
จ้า อ่าสิบเจ็ดไปแล้วเจอกัน